ถือวอะไรบร้ายเป็นไพีไ่้องไอ้ดอบนี่เพราะว่าไปเสร็จทงแล้วกันใช่ไหมหนึ่งลุกเขางมันจะน้่งนี่ยังโซเสีไปหอยปลาบัน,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 น มอสโกกาสตะไทยสบายดีพี่น้องเซินเก่าซินเคยนะพวกก,กับพี่น้องโซือเก่าพี่น้องเอ้ยสบายดี pilot. พี่น้องฟังไทยสบายดีพี่น้องฟังเล่าละกะสบายดีพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศกับเซ็นกัน,นะนเนาะมอสโกกาสบายดีตอนเศร้าพี่น้องมอสโกกาไม่น้องโซกกับว่าสิบภาพี่พาน้องไปหาหน้องใหม่ได้สิบไปหาน้องใหม่พี่น้องเอ้อยว่าสิบไปหาน้องใหม่มาเห็ดนน้องใหม่ทุงไหวนะ เพราะว่าเขาเอาหาว่าไว้กะไว้กินย่ำระลูแรงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าย่ำระลูพ้นนี่มันจะโบอึดนะแต่ว่าเขาจะหาย่ำมาไว้กินย่ำมันที่มันอึดก็คือย่ำระดูแรงนะมาเมี้กะมากับพ่อน้องโซคือเก่าพี่น้องเอ้คู่ใจพม่น้องโซคือเก่าคนไหนเนาะแต่ว่าก่อนไปพม่น้องโซก็อยากขอกราบขอบคุณเนาะเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามภาพส้มทรงของแม่น้องโซกเนาะมากดไลค์กดแชร์ให้มาเป็นกำลังใจให้ตลอดมากกับขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวดุนไปนั่งพ่น้องโซกับพ่อน้องโซกพี่น้องเอ้ยบ่่ม้้้อออนนนนีะะไปสวพงโก ทายกับตายางก่อนเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องลองส่งไหมพี่น้องเอ้ยมื่อนี้เป็นจเไดาหน้าตาเราอลังการพาเขาวป้าอีกก้อนมื่อนี้พาไปเลี้ยงยุ่งอีกก้อนพลังโซ่ลาลาสองแปดโอ้ยสิเป็นไรฉันบอกพลังโซ่เจ้าผ้าพลังโซ่มาเลี้ยงยุ่งอีกก้อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาโลอหาน้ำใหม่ก่อน เนี่ยต้องโซ่ันลุยก่อนหาน้ำไม้ย่ำน,น,นี่โอ,โอ,อุกแม่อย่างนึงพี่น้องเอ้ยบุอุกน้ำย่างอุกน้ำมีโตะมีเตนเลยย่ำนี่เลยย่ำผลจะมีโตะมีเตนหลายแต่ว่าเ้าหาเขาก็ต้องระวังไปนั่เลยคนเขาสิเขาเขาก็ต้องเบิ่งให้ดีก่อนอเขาไปเลีนอ่านี่กอห้ายปุ๊บน้ำบ่ทันตาตุ่มเลยนตรวจสอบก่อน ก่อนเองก่อนกะโอ้ยสิเป็นแหนงมันงเนอะตะว่าซ้ำนี่ได้เขาสิเห็ดหน่อไยตรงพอวายามแดดเขาก็เขาเห็ดแบบว่าเห็ดเป็นนอเป็นนอแต่วันนอเฟรคัดนอใหญ่เขาก็สีอันนั้นซอยเอานอเขากะเซเป็นนอพอได้เวลาเขาเห็ดกินเขาก็ทับเอา คือบู๊บืูแม่งยังบินต่อเือตอกระแลนดูแล้วอย พี่น้องน้องย้ายอีโดดดเบิึงแน่ผูกเต็มกำนี่บอพี่น้องน้องย้ายอีแล้วนี่นี่ไออีกน้องย้ายอันหนึ่งเออจะเอาออกมาอีกน้องย้ายอันหนึ่งคือไปคล้องยังไงเหมือนี่ Nó cạnh cái nhanh nám cái nhao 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 nhau nhao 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 đó cứ đút ừ. Đi đó,

หักสร้างมันช่ใหญ่กว่านี้เออไปงวงสร้างนั่นแหละเบาหนักไร่พระองค์โชคขาเงาผมเออเงากว่าขาส้างนี่เออนั่นแหละไปไปเอานี่มีรวงแง้ว โูบลวงโจ๊ะนี่เอาก็ได้อยู่นี่เซ็ตค้าแล้ว ้เขาใกลต้องให้มนเแหะเขามาบือนจแบนี้ยาสดนะออกมาลกี่เอายังเลยซับขาดนี่น้ำก้ง่ เรามาแถวนี้มี้ตะกอสูงๆโอ้ยตะบามีตะน้อยใหญ่เตอไปมองสูเป็นกอ ป้าตกก่อนนี่มีตะแนงมันผิดหรองไอ้โอ้ยตัวตรงๆกันตัวพุ้นตุ๊กมาเลยยิ้มยับยิ้มยับหน่อย Thôi, oh, <laughs> cho ใส่รุ่นปีนพ้องเอริบันนี่มันสูงเกินไปน้อไม้มันเหี่ยวสูงแห้งอ้ดีบุแต่ว่าน้อมันจะใหญ่ี่ยตอนในการแม่น้องโซกับนายฮาไมคกับน้องน้องใม่ก็พอเลยพี่น้องเอ้ริตาเพื่อเตะเพื่อเต้นน้องใม่การอะไรไล่เติบอะไผู้ดีเต็มสอบแต่ว่าไล่จำได้กะเดี๋ยวมาเพื่อนเนาะแต่ว่ากะได้สอบนึงพี่น้องเอ้ยโอเคเดี๋ยวแม่น้องโซกเมื่อก่อนบัดนี้เดี๋ยวเขามาพอกันอยู่เพื่อนพี่น้องเอร ตอนนี้กาไม่ต้องโซ่กันให้หอ่อเทือนกนะพี่น้องเอ้ยกะเดี๋ยวกะสิแดงฮาจัดการน้ำใหม่ก่อนเพราะว่าเขายังสีตุ่มแล้วกะแล้วกะซอยนะซอยใช้กระทงแล้วก,ก็เ้าก็จะได้หนึ่งอีกเพราะว่าเพื่อมันสีเดียวกะเฮงเติมนะเดี๋ยวเผาเห็ดก้อนหอยใหญมันคำเดี๋ยวถอก่อนอู้น่อใหม่กะหน,น่อใหม่นี่ถือวอะไรบุหรายเป็นไรพี่น้องเอ้ยรอบนี้เพราะว่าไปทางไหนก็นมีแต่ห้อยมูเอาสนุกแต่ว่าสมัยกระได้เติบลงเดี๋ยวไม่ต้องโซกสีโซมเลยยิ่แม่เราบอกว่าให้โซมแล้วก็ตุ่ม,ต,มตุ่มแล้วเขาจังมา màu bạc, ôn, hào cà kiên, hào chăng say thùng, hết vẻ vẻ, xâm lệch luôn. Làm ไปทงไนก็มี sí, ่ตบอลเขาจะเอาเจาะเอาไว้เขาจะเอาเห็ดาำไสุกเลยทไ้ใ่เยกป็นหมอแกไปใช้ดูตันนี้บาลมาโผล่ๆออกแล้ถงใช้แน่ทำไม่ด้ก็ตีไปแล้วก็ออก้นโตขอเราสิีไม่งเอาไม่พน

นูนเจี๊ยบใช่เจี๊ยบมันบดซุกนั่นแหะเอ๊มันบดซุกซุปกินกินเจี๊ยบใช้ใจเหงือกตอนนี้กะซ้อมเรียบร้อยเล้วพี่น้องเอ้กะผู้ที่เต็มหม้อเลยเนี่ยห่อหน้าใส่แล้วก็ไปรวกก่อนหลังจากเขารวกให้พ่อมันโฮเดเลยแล้วเขาจะเอามาปอกแล้วเขาก็สอยไดย หลังจากเขาใส่น้ำแล้วกับมีแต่รอถ่าให้มันพูดเอ้ยมันพูดทำมันพูดคือมันโซก่อนเดี๋ยวเขาจะเอามาปอกแล้วเาก็จะซอยได้สูตรของง่ายเพิ่นเพิ่มมามันจังสิีเน่างนะอีกอย่างกะเวลาคั้นว่าเขาซอยนั่นแล้วกะเวลาหอดย่ำกินมันก็จะง่ายมาแล้วเขาก็ต้มแล้วเขากะจะได้แกงโดดนะเวลาเขาซอยเป็นอันแล้วตอนนี้กามอกระพดเด้เพีองเอ้ยกะมันก็อยากนุ่นปลายเติบไปไดยเดี๋ยวมันโซกสิปงไปปอกก่อนเดี๋ยวขีบน้ำไม้ออกก่อน mình cho hút hút là ช้นน้ม่เะเอาออกมาเรียบร้อยนะเยวปอกก่อนอ้จเป็นบเเอาเอาเลยอาเอากขมันจนเกิาปอกเลยมันก็จะเป oh, oh, ็นซีซีนื้อไรแต่ว่าเขปไดห้มันซุกเกินไปเลยอาลวกซมมันอ่อนพอดี พอพิรดาเขามาสอยมันจะได้แบบอะไร ปลาอิปลอยเรีอยลวกเอ้ยนี่ตุต๋นอ่อนแรงๆตื่นหยกมีโคบโอ่อนเดี๋ยวมันสุกสีซอยก่อน,ซอ,นอซ,อซอยแล้วก็เสิร์ฟฮัตสีซอยซอยแล้วเทากับเซทงแล้วก็เป็นหนึ่งไดยเวลาเขาไปกินนะมันจะบ่เน่าะไรเขาเห็นเนี่นี่นะเพราะว่าสูตรง่ายขึ้น คเคิ่นเคยเ่อนฮิตเตะปีพี่น้องเอ้มันจะโบนองเลยเคล่ะน้องฮดตเนี่นอกจากเขาต้มเนี่ยนี่แล้วเขาก็มาปอกเอาแล้วเขาก็สวยแล้วก็ไปต้มไปหนึ่งนะมันจะโบนอานี่คั้นว่าเขาสอยเดียวเดี๋ยวนี่กะถ้าว่าเขาสอยเนี่ยนี่นกะเขาจะกินสบายพี่น้องเอ้ยนี่ การมันโซกกระสอยบ้อยเลยมาโอ๊เ้ยักลายตื่นไปแต่บูกว่าเสักถุงสิหนอหาไวเนาะเฮ็ดไวเท่น้อยเี่านาหาเถุงตื่กันเนาะเอ้ยเดี๋ยวกลายเอองเซตถุงกนถงอะวกันนี่้นวานึงหาไวกิน้ำแดงนะเมาเฮ็ดไวลายเาจ่ะยมแดงพมีคนแบบถ้าจะบบมีก็จะกระมาปันซื่อน้ำดีสนะ เ่วจะำปั่นสื่อเขาก็ับขายพอได้ไม่ได้ไไรเสริมกัน่อยเพราะว่าตระปีกะแตละปีนะ้นเฮดหันประมาณเกือบเป็นหน่อยสองหน่อยอยนะไม่ถุงนี่นะเฮดไปเกือบประมาณสองหน่อยอะเพราะว่าย่านแบบยาม่ได้ง่ายเราปลูกพักขายสีด้าแบบเราไปขายพักขายพักต้านตรัดนดโบตสีแล้วเราจะเอาไปน้ำเพื่ออะไก็ว่าเท่ยวลิ์ตรงเศร้าตงขายนะนะกัพอได้

ถ้าว่าไปอันนั้นถ้าว่าเขาจะเอาไปแกงเนี่ถุงนึงกับพ่อแกงคือเราไอ้ยนี่มันจะหลายเลยเพราะว่าเขาเขาสอยสําเร็จรูปแล้วใบแล้วเรียบร้อยเวลาเอาไปแกงเขาก็จะต้มแล้วก็แกงนุดแต่ว่าย่ำย่ำทะลูแล้วนี่เขาจะจะมักกินแบบสวยส่วนใหญ่ดิปิ้นถุงถุงนึงกับพ่อแกงเดี๋ยวเอาใส่หวดไปหนึ่งก่อนหนึนน่งสูบหนึ่งใส่หวดเอาโมมีม่หมอซื้อหน่งโมงเลยหมอท่านจะซื้อหรือเปล่ พราะ่ปกติกะคันได้รลายคันได้รลายก่ะทั้งง่ายเราจะหนึ่งใสอันโมยง่าที่ว่าตุมน้ำใหม่ขายนดีเขาจะเอาใหม่คุยกันแล้วเขาก็จะเอาุงทงอันทงน้ำใหม่มีต่างใสเป็นเดียนเป็นเทวนะคันมาเขาลายลายเพราะว่าเพราะว่าอันทั้งง่ายเราจะใส่ซึ่งหนึ่งไหยเพราะว่าไม่ซึ่งเลยโอเคเดี๋ยวเอาไปหนึ่งก้อนเขานึงให้ประมาณอันนี่เขานึงให้ประมาณน้ำมันออกเลยเขานึงให้น้ำมันออกประมาณนี่แล้วเขาก็จะฟอแล้วเขาก็จะเอาไปเอาอัน ปุ้งไปให้ไปย่างกระติュหัดเขาจะว่ให้ล้มเขาเลยถามว่าล้มเขามันจะเน่าเป่าไหมโอเคเดี๋ยวมังสุกเอาพาหมอ,อปิดใหม่ก,ก่อนมาไลยอีบอหนานมันออกเลยหนามจะได้เลยเนล่งเอ้เดี๋ยวปุ้งไปมัดไบก่อนเดี๋ยวมัดไปก่อนมัดกับเขาตรงมัดตน้นหอดเลยขเขาบอกให้มันยินเันไม่ยิน ถ้ามาตอนหยินนะรุ่เขาเดียมันจะเนองต้งมาต้นหอมไวรเซฟ้างหัดแต่เนขันหัดหัดบนลเองรุมเขามันจะนอุ่มหนามอกจะหนยโอเครดด ต้องลึกแน่นแนะพอแต่เ้าลองใบเนี่ยนี่หันผัดฟอกหายหอดอันดอรุแดงค่ะมันก็จะค่อยโยงลงโยงลงเลยแต่ถ้า่าโยงเป็นล่มเลยมันก็จะเน่าตอนนี้การเป็นโซกามัดแล้วพี่หนุ่ยเสือกปลาโลกทงในหอกนีดเีลยละหน่อยเฉลยละหลายตืมกันพี่น้องเอ้ยนี่ยังโซกเสียไปหอยปลาบั้น อันนี้นตอนนี้กาไม่ต้องโซกกาเลยเห็ดน้องใบทงกาอย่างการเดียบลอยเดียวเพื่อพี่น้องเอ้ยมัดใบยังใบเดียบลอยแล้วกาสะดุ้กปลาหน่อยทงกาได้ได้ทงเติบก็คือได้ทุกทงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคลิปนี้กาไม่ต้องโซกสิเดี๋ยวขอปิดลงสัมผัสเลยพอพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าเหาจังโผกันไหมเนาะแต่ว่าก่อนไปไม่ต้องโซกจะขอกราบขอขอบคุณเนาะเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามผับส้มสองของแม่้องโซกเนาะมาให้กำลังใจตลอดมากอะไม่ต้องโซกอะขอกราบขอขอบคุณอีกเท่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก่อนไปก็อย่าลืมมกกกดดดดระิิ่่งวาาตต ถากไว้ให้ทรงของเมนลงโซงในเดือพี่องเดือเพื่อให้เมนลงโซกาไล้มีกำลังใจในะการในคลิปต่อไป